Like to talk.
ปล่อยให้ชีวิตนั้นดำเนินต่อไปแม้ว่ามันจะทรมานเท่าไรฉันจะแข็งแกร่งลุกขึ้นยืนด้วยตัวฉันเอง โดยไม่มี
และนี่นะคะก็เป็นตัวอย่างเพลงค่ะ จากนักร้องเสียงคุณภาพนะคะที่มีดีกรีเป็นถึงนักล่าฝันจากเวที
ครับ
Academy Fantasia Season 8 นะคะ หรือว่าประมาณ 2 ปีที่แล้ว ซึ่งเขาก็มีผลงานเพลงออกมาให้เราฟังอย่างต่อเนื่อง แน่นอนค่ะ ไม่มีใครไม่รู้จักเขานะคะ ต้นธนสิทธิ์ AF8 ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับส
ับ
ะ
วัสดีครับ
โอ
นี่แล้วเมื่อกี้เราก็เห็นไปเป็นซิงเกิลล่าสุด
้ ค่ะ
ใช่แล้ว
เนาะโดยไม่มีเธอ
ดูแบบเป็นดราม่า
ครับ
ดาวน์โหลดหรือยัง
มากเลย ยังเลยเดี๋ยวต้องรีบโหลดตอนนี้ไม่มีมือถือกับตัว
<laughs> ไปโหลดกดดาวน์โหลดได้
พี่ต้องรีบเลยนะครับต้องรีบเลยนะครับ
ต้องรีบเลยนะ
ใช่ใช่ดาวน์โหลด
ใช่ครับ
<laughs> ก็รีบโหลดกันนะคุณผู้ชมคะ
เลย ครับ
ต้นคะกว่าจะมาเป็นนักล่าฝันได้ในเวที
ครับ
AF เนี่ย
ครับ
ทราบมาว่าต้นต้องฝ่าฟันมาถึง2ครั้งใช่ไหมกว่าจะได้มาอยู่
ใช่ครับ
นี่ต้องบอกว่าไม่ใช่นักล่าฝันธรรมดาเพราะเขาคือแชมป์เลยนะ
ในซีซั่นนี้ เป็นมากกว่านั้นคือแชมป์อ่ะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ไม่ธรรมดานะ
กว่าจะมาเป็นแชมป์กับการฝ่าฟันทั้ง2ครั้งค่ะ
เป็นไงบ้าง เส้นทาง
ครับก็ต้องเท้าความนิดนึงคือ ซีซั่นที่ต้นได้ติดเข้ามาเป็นตัวจริงเนี่ยก็คือซีซั่นที่8
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วต้นออดิชั่นมาตั้งแต่ AF6 แล้วครับ
ค่ะ
6 7
ใช่ก็คือถอยหลังไป โหหลายปีแล้วเหมือนกันก็คือลองมาตั้งแต่6 7ไม่ได้ก็เกือบถอดใจแล้วเหมือนกัน
เคยไปเวทีอื่นไหมเคยไปลองอะไร
เคยไปครับไปแต่ว่าจะมา AF บ่อยเพราะว่าส่วนตัวแล้วเป็นแฟน AF อยู่แล้วก็เลยจะชอบดู
อ๋
อ๋อก็
AF ก็จะดู
อ
ติดตามดูตลอด
ใช่ครับจะดูตั้งแต่ซีซั่นแรกก็จะเชียร์แล้วก็จะอะไรมาตลอด
แต่มันก็มีหลายเวทีนะ
ครับ
ไม่อยากมีนามสกุลอื่นทำไมต้องอยากนามสกุล
เนาะ
AF อ่ะ
แสดงว่าเวที Academy Fantasia มันต้องมีเสน่ห์อะไรที่ต้นชอบ
เออ
คือประเด็นหลักด้วยคือเวลา AF Audition เขาจะร้องเพลงหลากหลายครับ
เออใช่
คืออย่างที่อื่นเนี่ยจะร้องเพลงไทยเยอะ
หรือไม่บางทีก็จำกัดค่าย
ตัวต้นเองเนี่ย
อ่า
ใช่ใช่คือตัวต้นเองเป็นคนที่ร้องเพลงฝรั่งมาเยอะเราฝึกจากเพลงสากลมา
อ๋
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะไปออดิชั่นหรืออะไรเนี่ยมันก็จะมี
อ
limit มันก็จะมีข้อจำกัดในการที่เราจะต้องเลือกเพลงไปออดิชั่นซึ่ง AF เนี่ยมันจะค่อนข้างหลากหลายคือร้องอะไรก็ได้แล้วที่เป็นตัวเราก็เลยสามารถที่จะร้องไปเลยอะไรเงี้ยครับ
อืมค่ะ
เปิดกว้างเปิดกว้าง
แอบถามเพิ่มนิดนึงนะ
ครับ
<laughs> กว่าจะมาเป็นแชมป์เนี่ยใน AF8 ในครั้งเนี้ยเมื่อกี้บอกว่าจะถอดใจตั้งแต่6กับ7ใช่ไหมแล้วอะไรทำให้เรามั่นใจอะว่าถ้าเรามาครั้งเนี้ยครั้งที่3เราอาจจะได้ก็ได้นะ
ครับ ใช่ใช่
6กับ7นี่ติดถึงรอบ
โอ้ยไม่ติดเลยเลยครับ6กับ7ไม่เข้ารอบเลยเลยปกติมันจะมีรอบ50มีรอบ100คนหรืออะไร
ใช่ใช่
ไม่มีเลยไม่ติดเลย
เหมือนแบบไปลองหาประสบการณ์นะในการเข้าคิว
ใช่ครับ แต่อันนี้ต้องบอกว่ามันตลกมากคือ
ครับ
ซีซั่น6กับ7เป็นอะไรที่เราจริงจังมากคือเราต้องการที่จะ
เออ
เข้าจริง
อ๋อคือแบบ
เตรียมตัว
ฉันจะ
ๆใช่คือเรา
เตรียมพร้อม
ต้องได้ล่ะฉันจะต้องทำให้ได้
เตรียมเยอะมาก
แล้วก็คิดเพลงเลือกเพลงมาเตรียมตัวอย่างดี
ใช่ครับเราเตรียมตัวเยอะมาก ใช่ทุกอย่างเพลงที่เราถนัดเพลงเราไม่ถนัดเพลงอะไรเราไม่เคยร้องเพลงอะไรไม่เคยร้อง
อ่ะแล้วแปดมันไปต่างจากครั้งหกกับเจ็ด
เออใช่
แปดเป็นซีซั่นที่ไม่ได้สนใจเลย เป็นซีซั่นที่
ช่างเหอะถ้าติดก็ติดไม่ติดก็ไม่ติด
ตอนแรกกะจะไม่ไปแล้วครับ
อ๋อเหรออ๋อ
อ่า
คือจริงๆคือกะจะแบบเฮ้ย ล้มเลิกความตั้งใจไปขายก๋วยเตี๋ยวดีกว่า
มันก็หลายครั้งแล้วเนาะ
<laughs> ทำอย่างอื่นดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่พอรู้สึกว่า
เฮ้ย
มี ตอนเขาออดิชั่นเนี่ยคุณแม่ก็ดูทีวีอยู่ดูแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยมีออดิชั่นอีกปีนึงนะจะไปไหมล่ะ
อืม
คือตัวน้องสาวเราเองเป็นคนที่ตั้งใจจะไป
อ่
แต่ตัวเรา
อืม
านี่พี่
เอง
Stop the Star
ใช่ครับ
อ่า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 
น้อง Stop the Star เป็นน้องสาวแท้ๆแล้วก็คือตอนแรกตอนนี้ตั้งใจจะไปมากเตรียมอะไรไปทุกอย่างเราเองก็เออไปก็ได้ไปเป็นเพื่อนมัน
เออ ครับ อ่า
อ่ะ
เป็นเพื่อนน้องอะไรเงี้ยเป็นซีซั่นที่
เพื่อนเพื่อน
ไม่ได้เตรียมอะไรเลยคือเลือกเพลงไปก็แบบเพลงที่ร้องอยู่ทุกวันอะไรเงี้ยครับแต่ปรากฏไปแล้วได้
เออ ค่ะ ได้
นี่ไงมันแบบไร้ความกดดันไงชน
ใช่
มันก็เลยสบายมัน
เนาะ
เป็นไปได้
รีแลกซ์ขึ้น
สบายๆมัน
ครับเป็นไปได้
นะคะ
flow
อืมค่ะจนต่อมา
ก็เลยติดเข้ามาใช่ไหมครับ
ใช่ตลกมากคือตอน6กับ7แบบตั้งใจมาก
ค่ะ
ไม่ติดเลยครับ
อ่ะแล้วจากหกเจ็ดแปดมันก็ต้องมีการแบบเขาเรียกว่าพัฒนาตัวเองบ้างแหละหกโดนคอมเมนต์มาแบบแรงเลยเนาะ
อืม เออมีแบบไปเรียน
เจ็ดก็โดนอีก
เพิ่มเติมอะไรอย่างงี้บ้างไหมครับ
มีครับคือเราก็จะฝึกคือตอนอยู่มหาลัยเนี่ยจะอยู่ชมรมดนตรี
ค่ะ
ชื่อทิวโฟกซอง
อ่าวิชมรมนี้ร้องเพลง
เออเด็กธรรมศาสตร์เด็กธรรมศาสตร์
ร้องเพลงมืออาชีพมากคุณ
นี่เด็กธรรมศาสตร์เนี่ยเคยได้ยิน
เด็กธรรมศาสตร์ด้วยกัน
จริงๆชมรมนี้ร้องเพลงมืออาชีพมากเออ
คือเป็นชมรมที่จริงจังเหมือนกันครับ
ใช่แล้วรุ่นพี่เขาก็แบบผลงานดีๆหลายคนเนาะอืม
คือแรกๆใช่ครับ คือตอนแรกที่ก่อนจะเข้าไปแล้วนึกว่ามันเป็นชมรมร้องเพลงขำๆธรรมดาผมไม่ใช่มีการออดิชั่นมีการแบ่งระดับมีการแบ่งเกรดมีการทำอะไรแบบโหแบบจริงจังมากเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเข้าไปในนี้เนี่ยมันก็เหมือนเป็นการได้แบบได้ฝึกฝนได้
อ่า ครับ
อืม
พัฒนา skill อะไรเงี้ยครับ
อืม
อืมก็พัฒนาตอนนั้นที่โดนคอมเมนต์หกกับเจ็ดโดนคอมเมนต์ว่าอะไรบ้างอยากรู้อะ
เออ
โหจำไม่ได้แล้วครับ
จริงเหรออ่ะถ้าเรื่องที่ต้องฝึกอะ
ก็มีแบบเออยังร้องแบบยังไม่ได้ feel ยังไม่ได้อะไรอะไรเงี้ยครับ
อืม
อ
มันก็จะเป็น
นี่ไง
ืม
เราก็ไม่รู้เป็นข้ออ้างหรือเปล่า
พอมาซีซั่นที่ 8มันไร้ความกดดันไงเนาะมันดูสบายๆอ่ะมันดูไม่เครียดก็เลยแบบ
<laughs> แต่ว่า ใช่ครับ ใช่
กรรมการคงเห็นว่าแบบเออมีของอะไรได้มารู้สึกเป็นไงบ้างอะพอแบบเข้ารอบเอาแบบแค่ผ่านรอบแรก
เออ
โหดีใจมาก
มาแล้วแบบ ได้ไปต่ออะไรเงี้ย
ใช่คือ
อ๋อบอกว่า
ใช่ไหม
ได้เหรออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ได้เหรอเอ้าอะไรวะเนี่ยไม่เตรียมตัวมาก่อนไม่ได้คิดว่าจะได้อะไรเงี้ยเพราะอย่างที่บอกคือ2 ปีลองนะไม่ได้สักทีหนึ่ง
อืม
พอเข้ารอบอันแรกมากดดันไหม ที่จะแบบคัดรอบต่อไปอีก
ก็ นิดนึงครับคือเราเข้ามาด้วยความรู้สึกที่ว่าคนจับตามองเยอะว่าเออนี่ร้องเพลงเก่งต้นนี่ร้องเพลงเก่ง
อ่ะแล้วเขารู้ได้ไงอ่ะ
เราดู เฮ้ยเราดูตอนออดิชั่น
ตอนออดิชั่น
อ่ะรู้ได้ไงว่าร้องเพลงเก่ง
ร้องสากลแบบเนียบ
พี่ทา
เอามา
มาก
ทาเขาจะชอบ
คือดูอ๋
พี่ทาทาชอบ
ใช่เขาร้อง
อ
เรามาก
แบบ ผิวดำอ่ะแบบ
เออ
ผิวดำใช่ใช่ผมคนนี้ติดตามจริง
เออ ร้องดีเรา
ผิวจริงๆก็ดำด้วยครับ
ดู เฮ้ย
ไม่ได้การร้องเพลงอย่างเดียว
แล้วเธอต้องให้เขาร้องจริงๆหลับตาแล้วแบบเฮ้ยใช่อ่ะเสียงอะไรเงี้ยได้เลยอ่ะ
คือเราก็กดดันนิดนึงครับคือด้วยความที่เหมือนเป็นตัวเก่งนิดนึงอะไรเงี้ย
เออเออ
อืม
แล้ว
เออ
อืม
ก็แบบเฮ้ยถ้าตกรอบแรกนี่อายเหมือนกันนะอายเหมือนกันนะเนี่ยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็
เออเออเออ
ไม่เป็นไรครับก็อยู่ในรายการเราก็ ตั้งใจทำให้ดีที่สุดไปเรื่อยๆ
อ่ะ จนผ่าน
สุดท้ายก็
นู่นนั่นนี่โน่นร้องจนถึงตอนสุดท้ายเลย
ได้เข้าบ้าน เออ
ใช่
ประกาศ
ตอนนี้
ตอนนั้น10จะไป12คนใช่ไหมซีซั่น8
ตอนนั้นเข้ามา24คนครับแต่ว่าจะออกไปอาทิตย์แรก4คน
24 คน
เออ
4คน4คน4 คน
อ๋อ
ทอนไปเรื่อย
แล้วค่ อยทีละคนตอนเหลือ12คนก็ออกทีละคนเรื่อย
ๆแล้วพอตอน
แต่เราก็อยู่ นะ
อ่ะ
มีความเขาเรียกว่าได้ไปต่อเรื่อยๆเรื่อยๆ
เออได้ไปต่อเรื่อย
ๆครับ
จนเอาสักหลังๆเหลือสักไม่กี่คนละรู้สึกเป็นไงบ้างตอนนั้น
ๆเออ
ตอนนั้นเนี่ย คือพอเราติด12คนแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่า เราสบายใจแล้วอย่างน้อยเรา
ที่เหลือกำไรแล้วนะ
ก็ยัง
ใช่
ได้สนุกได้
เออ
อย่างน้อยเราได้เซ็นสัญญาได้ทำเพลงได้อะไรแล้ว
เรียนรู้นะ
ครับ
ทีนี้พอเราจะไปถึงรอบไหนก็โอเคแล้วปรากฏว่ามันก็เดินทางมาเรื่อยๆ
แต่ฉัน จนมาถึงเนี่ยสองคนสุดท้ายวินาทีประกาศผลน่ะ
ใช่คิดไหม เอางี้ต้องมีในใจบ้างนี่แหละถ้วยอยู่ข้างหน้าเนี่ยเออฉันจะเอามา
เอาแบบไม่เฟกเลยนะครับ คือตอน6คนสุดท้ายเนี่ยมันยังมีแบบเอ้ยมัน โอกาสแบบ
จะได้เหรอ
ก็ได้
เนาะ
จะได้เหรอ
ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะมันเครียดนะคุณแบบเพื่อนออกไปทีละคนน่ะ
แต่ พอเหลือ2คนสุดท้ายเนี่ย อีวิลเริ่มเข้าตัวแล้ว ฉันต้องได้
เออตอนนั้น
อ๋อจริงอ่ะจริงอ่ะ
จริงๆ
ใครฮะสองคนมีต้นกับ
เหลือก็แพรวครับ
แพรว
คือในใจมันแบบเฮ้ยมันต้องได้ดิวะเราเหลือ2คนขนาดนี้มันต้องเป็นเราแล้ว
อ่ะแต่มันมีความเป็นเพื่อนด้วยนะแล้วแบบแพลว
ใช่ไม่คุณแต่วิธีพวกเนี้ยการโหวตอ่ะผู้ชายกับผู้หญิงอ่ะส่วนใหญ่ผู้ชายจะได้
เพราะว่าแฟนคลับเป็นผู้หญิงซะส่วนใหญ่จริงไหมคะ
เอ อใช่แฟนคลับผู้หญิงเยอะ
ลึกๆแล้ว
นี่เขามีภาพ
แฟนคลับ
เราอยาก
คุณ
นี่ไง
ได้ครับคือเราก็ลุ้นแบบมันก็เป็นเรา50-50อ่ะ
นะ
ใช่เพราะลึกถึงตอนนั้นมันต้องได้มันต้องได้มันต้องได้
อ่ะเนี่ยดูวินาทีเนี้ย
มันจะได้แต่มันก็งงมันก็ทุกอย่างมันมึนงงไปหมดเลยครับมันแบบ
นี่ไงที่เขาบอกว่าหูมันจะวิ้งไงคุณเหมือน
เออ
โหมันวิ่งจริงเมื่อตอนนั้นหน้าบานมากพระเจ้าช่วย
ตกเวลาจะประกาศผลใช่ไหม <laughs> ไม่เป็นไรคนเรามีพัฒนาการนะฮะ
นะ แต่ตอนนี้งง เย้
นี่เป็นไงความรู้สึกตอนนั้น
โอ้ my god
โหขนลุกมากครับ
นี่ขนลุกแทนนะตอนเนี้ย
นะ
คือทุกอย่างมัน
โล่งไหมมันแบบ
อื้ออึงมันแบบว่าไม่ได้ยินอะไรไปเลยแบบทุกอย่างมันเหมือนประสาทรับรู้มันแบบ ถูกชัดดาวน์หมดเลย
นะ
ใช่
มันเป็นอะไรที่ดีใจมากในชีวิต
ดีใจมากครับดีใจมากคือ
นะ มันก็ฝ่าฟันมาหลายครั้ง
เหมือนฝันนะ เราฝันอยู่หรือเปล่า
แล้วคือมันก็เลยมาถึงตรงจุดที่เป็นความฝันของตัวเองป่ะที่แบบว่าอยาก
มาถึงทุกวันนี้ นะ
ขนลุกเลยนะภาพนี้2
จะเป็นนักร้องมา
ปีที่แล้ว
ครับ
2 ปีที่แล้วจนมาถึงวันนี้
แล้วหลังจากที่ประกวดมาตลอดทั้งซีซั่นจนเราได้แชมป์เนี่ยคิดว่าการประกวดครั้งนี้เราได้อะไรบ้าง
ครับ ได้เยอะมากคืออย่างแรกเลยได้ความเป็นผู้ใหญ่ด้วยครับที่โตขึ้นเพราะว่า
อืม
ปกติอย่างที่บอกก็เป็นนักศึกษาอยู่มหาลัยธรรมดาชีวิตวันๆก็ไม่ได้ทำอะไรมากก็
ใช่ ไม่มีกล้องตามนะคุณนะ
ใช่ครับก็เรียนหนังสือเที่ยวเล่นไปวันๆไปดูหนังแต่ว่าพอเข้ามาตรงนี้เนี่ยมันแบบ มันเหมือนเราได้ทำงานก่อนเพื่อนนะครับมันเหมือนเรามีอาชีพแล้วก็มีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบต้องไปทำงานต้อง
อืม
ปัจจุบันนี้ยังเรียนอยู่ก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยก็เป็นอะไรที่ต้องจัดการกับชีวิตมากพอสมควรอะไรเงี้ยครับ
ครับแต่มันก็มีความสุขเพราะเป็นงานที่เรารักด้วย
มากขึ้น
ใช่ใช่เป็นงานที่เรารักจริงๆ
เนาะ
จนเนี้ยแหละจาก การที่เขาฝันใช่ไหมแล้วล่าฝันอย่างไม่ย่อท้อจนได้แชมป์มาเป็นอาชีพของตัวเองในตอนเนี้ยมันต่างจากที่เราเคยคิดไว้ไหมคือแต่ก่อนเราก็เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งไงโอ้ยนักร้องออกทีวีร้องเพลง
อ่า เออ เออ มอง ศิลปินคนอื่นเนาะ
ได้เต้นแต่พอ
มันดูสบายๆพอก็มาทำจริงๆเป็นไงฮะ
มันดูมี มันเป็นยังไง
ใช่คือแรกๆตอนก่อนจะเข้ามาคิดว่ามันสวยหรูมากคือทุกอย่างมันแบบ
เออ
perfect
เนาะ
แต่จริงๆแล้วมันไม่มีอะไร perfect ครับคือ
คือเราเห็นภาพที่ออกมาแล้วไงแต่ขั้นตอน
เออ
ใช่ใช่
อะนะพอมันจะออกมา
ขั้นตอนกว่ามันจะได้ออกมาไม่ว่าจะเป็นอัดเพลงท่อนหนึ่งหรือครึ่งเพลงหรือเพลงหนึ่งเนี่ยผมใช้เวลานานมากกว่าจะมีคนแต่งให้เรา คนแต่งเพลงคนทำดนตรีคนเรียบเรียงคนคุมห้องอัดคือทุกอย่างมัน เยอะมากคือมันไม่ใช่แค่ว่าจะร้องเพลงก็คือร้องเลยมีอัลบั้มออกอัลบั้มเลยคือมันเยอะมาก
คือแต่ก่อนคิดว่ามันง่ายก็ร้องก็ถ่าย MV
ใช่แต่
เออ
ก็ดังแล้วง่าย
ตอนนี้คิดว่ามันง่ายใช่ครับ
นะ
อย่างนี้แต่ความจริงมันมีอะไรที่ต้องกลั่นกรอง
ก็ ใช่มีหลาย
ใช่
ใช่ไหม
ฝ่ายมีเบื้องหลังอะเนาะ
มันมีหลาย factor มากที่มันช่วยเราว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือไม่อะไรเงี้ยครับ
เออ
เออพูดถึงความสำเร็จแล้วอะไรอะที่ต้นคิดว่ามันคือ key สำคัญที่ทำให้เราได้กระแสตอบรับจากแฟนเพลงหรือว่าแฟนๆขนาดเนี้ย
อืมยึดไว้แบบ
ตอนอยู่ในบ้านใช่ก็น่าจะเป็นตัวเราเองเนี่ยแหละครับความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยสำคัญมากในการที่เราจะเข้าไปอยู่ใน
เออ
AF เพราะว่าคือการที่คุณจะ แซงทำหรือ
คุณมันเฟกไม่ได้นะ
เฟกไม่ได้จริงๆ
<laughs> เฟกเป็นเดือนๆเนี่ยลำบากชีวิตมากเลยนะ
3 เดือนคือ
เออ
จะเหนื่อยมากแล้วก็ไม่มีใครทำได้คือเราก็เชื่อว่าความเป็นตัวเราเองนี่แหละที่เราจะชนะใจคนอื่น
เออ
แล้วเขาคือ
ได้
เออ
ใครอ่ะ
คนคนนี้ใช่ไหมครับ
เออ
ก็
เขาเป็นใคร
เป็นคนสนุกครับเป็นคนร่าเริงแล้วก็เป็นคนมุ่งมั่น
อืม
คือต้นเป็นคนมุ่งมั่นแล้วก็เวลาอย่างเวลาได้จดเพลงได้อะไรมาคือต้นจะ จัดการกับมันให้เล่นเร็วที่สุดอย่างเช่นบางวีคเนี่ยคือเป็นเพลงภาษาสเปนบ้างเป็นเพ
อ่า อืม
โอ้โห
ลงหมอลำบ้าง
ภาษาสเปนเลยเหรอ
เพราะว่าบางวีคมันไม่ได้ร้องเพลงเดียว
ใช่
เออ
เนาะบางทีก็มีแบบสองสามเพลง
ใช่ครับมันเยอะมากบางทีมันมีเพลงกรุ๊ปมีเพลงอะไรซึ่งเราเป็นคนมุ่งมั่นไงเราจะทำให้ได้เพราะฉะนั้นเวลาที่ได้มาเราจะพยายามท่องเนื้อพยายามอะไรเลยและ
อืม
อืม
อย่างบางทีอย่างวีคสุดท้ายอย่างเงี้ยมีเพื่อนเข้ามาอยู่ในบ้านเต็มไปหมดคือ ด้วยความที่มันโหวกเหวกโหวกเวกโวยวายมากเราก็เลยหนีขึ้นไปซ้อมที่ห้องนอนคนเดียว
ข้างบนเออ
เอาปลีกมาหน่อยเนาะอืมเพราะว่า
ใช่
คืออยาก
เราก็ยังมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบอยู่
ใช่ใช่เรายังมีหน้าที่อยู่ถึงแม้ว่าเพื่อนเราจะดีใจที่เพื่อนกลับมาแล้วหรือว่าอะไรก็ตามแต่ว่าแบบคือเราก็ยังอยู่ในการแข่งขันอยู่แล้วมันสำคัญมาก
เนาะ นี่แหละ
อืม
แฟนคลับเขาก็เห็นไงถึงความมุ่งมั่นเนาะเขาก็แบบเชียร์กันมาโหวตกันมา
ค่ะ ใช่ เชียร์ แต่เราก็มีคำถามเรื่องความมุ่งมั่นนะเราแอบถามอยากรู้เรื่องของตัวเอง
เออ เอาสิเอาสิเอาสิ
ได้ครับ
ว่าและอย่างต้นเนี่ยเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นเราเชื่อว่าคนที่ดูอยู่หลายๆคนเนี่ยเขาก็มีความมุ่งมั่นเหมือนกันแต่ว่าจุดที่เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหม
ครับ
เออ
อย่างในสายอาชีพนักร้อง อย่างของต้นน่ะมันคือจุดไหนหรอที่จะเรียกว่าสำเร็จแล้วอ่ะ
ที่เราแบบ
ตายนอนหลับอะไรเงี้ย
คิดไว้อ่ะ อืม
ตอนนี้ยังนะครับแต่ว่าที่คิดเอาไว้ก็คือน่าจะเป็นถึงในจุดที่
ยัง
เรียกได้ว่า มีแฟนเพลงเยอะ
อื
มาก
ม
คือคนที่ไม่เคยรู้จักเรามาก่อนจาก AF เลย
ถ้าเทียบกับศิลปินเราอยากแบบเป็นประมาณใครได้ไหมหรือเป็นตัวเราเออมีไอดอลเลย
เออมีไอดอลมีอะไรอย่างงี้ไหม
ก็ถ้าให้พูดก็คงเป็นพี่เบิร์ดแหละครับ
พี่เบิร์ด
โอ้
พี่เบิร์ดนี่เป็นคนที่
นะ
อยู่ในวงการบันเทิงมานานมาก
ใช่
คือเราเองก็อยากจะอยู่นานๆแบบนั้นแล้วก็อยากที่จะมีแฟนเพลงที่เขาไม่เคยรู้จักเรามาก่อนแต่ว่าเขาชอบเราที่งานเพลงของเราจริงๆที่ผลงานของเราอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะ ออกเพลงอะไรมาก็ได้ที่แบบ คนทั้งประเทศร้องได้อ่ะ
ทำได้
เออเออเออใช่นักร้องเนาะ
จริงนะ
ใช่
เขาจะเป็นแบบนี้
นี่น่าจะเป็นความฝันของหลายคน
ทุกวันนี้คือถึงมันมีคนรู้จักแล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้แบบโอ้โหทั่วประเทศทั่วอาณาจักร
เนาะ ถือว่าเป็นช่วง
อยากจะให้แบบ60-70 ล้านคนเนี่ยพูดปุ๊บรู้จักต้นธนสิทธิ์นะ
เออ นี
ใช่คืออยากให้ร้องเพลงเราได้ท่อนฮุกก็ยังดีนิดนึงอะไรเงี้ยนั่นก็เป็นความฝันสูงสุด
่ อ่า ถือเป็นช่วงการเริ่มต้นเป็นแบบเส้นทางการเดินทางไปเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เก็บประสบการณ์กันไป
เคลียร์ละเคลียร์ละ
เคลียร์แล้วฮะ
เคลียร์ละ
เคลียร์ละ
<laughs> นะอ่ะถามเรื่องส่วนตัวกันหน่อยดีกว่าไลฟ์สไตล์
ค่ะ
ครับ
ฮะส่วนใหญ่แบบ ชีวิตเป็นไงบ้าง
ชีวิตก็ ชอบอยู่กับเพื่อนครับเป็นคนชอบ สังสรรค์ชอบเฮฮาปาร์ตี้ชอบเจอืคนเยอะๆ
อ ม
ก็คือถ้าสมมติถ้าไม่ทำงานเนี่ยว่างๆทำอะไรฮะ
ถ้าไปทำงานก็จะนัดเพื่อนกินข้าวเลยบางทีดูหนังบางทีแบบเฮ้ยกินข้าวกันหน่อยมานั่งคุยกันหน่อยมานั่งแบบปรับทุกข์นั่งอัปเดต
อ้าวแล้วเพื่อนเขาไม่รู้สึกเปลี่ยนแปลกเหรอแบบอุ้ยจะมีเพื่อนเป็นแบบว่า
เออ
แชมป์มาไปไหนก็มีแต่คนมาถ่ายรูปนะ
เธอเป็นซุปตานะอย่างนี้
ไม่ทุกวันนี้มันก็เดี๋ยวถ่ายให้มา
อืม
อ่ะถ่ายให้จบกับกินข้าวต่ออะไรเงี้ย
ไม่คือเรา
คือเพื่อนเพื่อนจะเริ่มเหมือน
กับเพื่อนแล้วก็
AR ขึ้นทุกวันปัจจุบันนี้
เรากับเพื่อนเราก็เหมือนเดิมอะเนาะ
ใช่เราเหมือนเดิมครับ
เพื่อนเป็นผู้ดูแลศิลปินไปแล้ว
แรกๆเพื่อนก็จะงงเฮ้ย คนมาขอถ่ายรูปแกเอาไงอ่ะก็ให้เขาถ่ายสิแล้วก็กินข้าวต่อ
เออ
แกก็ถ่ายสิเพื่อนบอกโอเคโอเคเดี๋ยวจะถ่ายให้ไหมคะ ปึ๊บเสร็จโอเคเพื่อน
ช่วยกันช่วยกัน
จะเริ่มเหมือน AR ขึ้นทุกวันอะไรเงี้ยครับ ก็ยังเหมือนเดิมครับยังเหมือนเดิม
ดูเป็นอย่างนี้นะทั้งเรียนทั้งทำงานนะคะแล้วก็ดูเป็นคนตลกมีแบบหลายประสบการณ์มากนะในชีวิตที่เข้ามาในช่วงของต้น
เออ
ครับ
วันนี้ค่ะทีมงานนะคะของเราก็เลยอยากจะรู้เหมือนกัน
ครับ
ว่าประสบการณ์เนี่ยนะในชีวิตของต้นเนี่ยแต่ละอย่างมีอะไรบ้างซึ่งเราแบ่งมาเป็นหลาย category เหมือนกันหลาย
หลายหมวด
แคตอ
หมวด
เลยอ่ะมา
รี่เลย
ขอเริ่มด้วย category แรกนะคะเป็นประสบการณ์ที่ตลกที่สุด
อ่า
ประสบการณ์ที่ตลกที่สุดใช่ไหมครับเมื่อกี้นั่งคิดอยู่แล้ว ทั้งตลกทั้งหลุดรวมกัน
อ่าอ่า
อันนี้คือเป็นชีวิตการทำงานเลยเมื่อประมาณย้อนไปปีแรกๆเลยครับตั้งแต่ครั้งแรกที่
หลังจากที่ออกจากบ้านมา
ค่ะ
ใช่ที่เริ่มมีเพลงใหม่เป็นของตัวเอง
น้องใหม่ล่ะเพิ่งหัดเข้าวงการ
เออ
วันนั้นเป็นงานเปิดห้างแห่งหนึ่งไม่ขอเอ่ยดีกว่าเดี๋ยวเขาตามมาด่า
สักที่สักที่อ่ะ
จากที่ ก็ต้องร้องเพลงตัวเองครับ
ครับ
ก็ไม่ได้กังวลอะไรก็โอเคเพลงตัวเองแต่ว่า
อย่าบอกว่าพูดชื่อห้างผิดนะ
ไม่ใช่
อ๋อ
มันแย่กว่านั้นอีกพี่
เอาเหรอ
ลองร้องไปลืมเนื้อเพลงตัวเองครับ
แบงค์แบงค์ไปอย่างงี้ใช่ไหม
อ้าว
แบงค์เลย
เออเออ
แบงค์ไปเลยท่อนหนึ่งทำไงรู้ไหม
ทำไงอ่ะ
ทำไงฮะ
แกล้งทำเป็นไมค์ไม่ดัง
อ๋อ
นิสัยแย่มาก
เออเธอ ก็เนียนนะโทษเทคโนโลยีนะ
ไอ้ขำใช่ปะ
มีแฟนคลับอยู่ในนั้นมาในวันนั้น
เดี๋ยว
มีสักขีพยานอยู
ตอนไหน
ขอจำลองเหตุการณ์นะลองร้องอยู่
่
อ่ะลองละอ่ะลองละ
เธอมีเวลา คือมอง sound en sound en แบบเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น sound en ได้ทำการเช็คมาอย่างดีแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันไม่ใช่เออ
เออแล้ว
นานไหมก่อนจะนึกออก
ประมาณหุย หลายวิเหมือนกันครับมันเป็นท่อนท่อนหนึ่งเลยอ่ะคืออยู่ดีๆมันก็ดังคือต้นเชื่อว่าเกิดขึ้นกับนักร้อง
อ่า
เออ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 
ทุกคน
วืบวืบหาย
มันบึ๊บอยู่ดี
แบงค์
ไปเลย
มันลืมไปแล้วก็แบบ
ไปอืม
แล้วเราตอนไหนอ่ะเราเอาจู่ๆนึกออกแล้ว
มันไม่ติด
จู่ๆนึกออก
แพ้
อ๋อโอเค
อ่ะต่ออ่า
นะ
เฮ้ย นี่
The show must go on
เราต้องขอยืมมุกนี้ไปใช้นะ
เฮ้ยดีนะไว
ควรครับ
ควร
เลส
จริงๆจริงๆ
นะ
ไม่ดังนะชนนะเออเออเออ
ว่าอะไรไม่ดัง
มุกนี้เป็นมุก อันนี้เล่าให้ใครฟังก็ขำมันเป็นแบบอะไร
ลืมสคริปต์ลืม
เฮ้ยจริง
ที่แบบ
สคริปต์
เหรอไม่น่าเชื่อนะเหมือนเคยเห็นแบบนักร้องเขาเล่ากันอะ
ไม่แต่ถ้าเราเป็นคนดูก็ถือว่าเอ้ยเนียนเออเนียน
เนียน
แต่จำได้ว่าพี่สาวเอ็นแบบ
แล้วทีมงานเขารู้ยังตอนนี้ถึงทุกวันนี้
คืออะไร โอ้ตอนนี้เขาคงรู้แล้วล่ะครับเขาดูอยู่แต่ว่าตอนนั้นไม่รู้ครับเราก็ไม่ได้บอกใครจนมาถึง
เนี่ยคงรู้แล้วล่ะ อ่า
พอนั่งในรถตู้แบบเฮ้ย
วันเนี้ย
ก็คุยกับเพื่อนๆเอฟเฮ้ยลืมเนื้อเพลงตัวเองว่ะ
พี่
อืม
เฮ้ย
คือเพื่อนๆก็เข้าใจว่าไมค์มันดับจริงๆใช่ป่ะตอนที่ไปดูเห็นไหม
ทำไมวะ ใช่ทุกคนเข้าใจว่าไม่ดับ
เออ
เราชอบอ่ะ
คือเราแบบ
เราชอบ
เห็นไหม
เราแนะนำให้ศิลปินดาราหรือว่าน้องคนไหนที่แบบ
นอกจากเป็นนักร้องแล้ว acting ก็ดีด้วยนะฮะ
acting ดี
โอเคเลยอ่ะโอเคชอบถือว่าตลกจริงนะคะต่อมาค่ะอายที่สุดอายมาก
acting เลิศ
อายมาก
อายที่สุดนะครับ
อย่าบอกว่าเมื่อกี้อายไม่พอนะมีอายกว่านี้อีกใช่ไหม
ต้องมีไหม
มันก็มีการทักคนผิด
ทักคนผิด
อืม
ใช่คือปกติเนี่ยเป็นคน ทักเพื่อนด้วยวาจาที่ค่อนข้าง
สนิทสนมเออ
เสียงดังใช่ แล้วมีการปฏิกิริยากับร่างกายเช่นตบหลังหรือตบบ่าหรือผลัก
เออเออ
มั่นใจมากก็เป็นมันสมมติกิฟ
อ่ะ
เฮ้ยกิฟ ยังไงยังไงหัน
ป้า
เออ
มาเฮ้ย ไม่ใช่กิฟ่ว่ะ
ไม่ใช
แล้วตบหัวเขาไปแล้วด้วย
ไม่รู้ว่ากิฟหรือชาหรือกี้หรืออะไรก็ไม่รู้แล้วก็อ๋อขอโทษครับ คือไหว้เลยแล้ว
ครับพี่นะ
รีบเลยอ่ะกลัวมากอ่ะ
ไอ้ทับผิดไม่เท่าไหร่ไงคือไปตบหัวได้ป้าบเนี่ยสิ
เออ
เฮ้ยยังไงยังไงยังไงหันมาเขาแบบยังไงอ่ะแกยังไงล่ะ
แล้วก็หันมา แล้วแฟนเขาหันมาด้วยไง
แกยังไงล่ะ
แกจะยังไง
ยังไง
แกจะยังไง
อ่ะผ่านไปมีประสบการณ์ขนหัวลุกด้วยยังไงเอาทีมงานหลีไฟฮะ
ปวดหัวเลยเรื่องนี้
ประสบการณ์ขนหัวลุกใช่ไหมครับ ตัวเองไม่ค่อยเจอนะแต่ว่าคนที่รอบข้างคนรู้จักอะไรเงี้ยเจอเยอะอย่างเช่นเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งคือคุณอาตัวเองนี่แหละ
อืม ครับ
ก็ทำงานออฟฟิศแล้วก็ มีอยู่ครั้งหนึ่งเขากลับบ้านไปแล้วแต่ว่าเขาลืมของ
อืม
เขาเลยกลับเข้าออฟฟิศไปซึ่งก็ประมาณแบบ
ดึกแล้วฮะ
ทุ่มหนึ่งไม่ดึกมากทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยครับเขาก็ขึ้นลิฟต์ไปตามปกติแล้วก็เจอเพื่อนคนหนึ่งก็ไม่ได้อะไรก็ทักทายกันอะไรเงี้ยก็กลับไปเอาของ
เอาไม่ดึกมาก อ่า
แต่ว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็มารู้ข่าวว่าเพื่อนคนที่เจอในลิฟต์อะเสียชีวิตไปแล้ว
อื
ตอนประมาณ5 โมง
ม
แต่เขาเจอในลิฟต์ทุ่มหนึ่ง
เจอในลิฟต์ที่
ทุ่มกว่า
ขึ้นลิฟต์มาด้วยกัน
คือเหมือนเขาเจอที่ชั้นนั้นนะครับที่แบบออกมาอะไรเงี้ยสวนกันในลิฟต์ก็ทักทายกันปกติอะไรเงี้ย
ปะ สวนกัน อ๋อ เนาะ
ป้าเปลี่ยนเรื่อง
อ่ะเป็นเรื่องดีกว่า
เปลี่ยนเรื่องกลัว
น่ากลัวนะน่ากลัวน่ากลัว
อย่าโอเคที่สวนกันนะถ้ากดแล้วขึ้นลิฟต์มาด้วยกันเนี่ย
นี่ที่เราเจอซันเดย์อยู่ตอนเนี้ยซันเดย์มีชีวิตอยู่
นะ เรายังอยู่เรายังอยู่
มีชีวิตอยู่ใช่ไหมต้อง
นะ
เรายังอยู่
เช็คก่อน
เราเช็คก่อนนะ
เช็คก่อน
เรายังอยู่เรายังอยู่
ยังไม่มีข่าวใช่ไหมคะ
อ่ะมี ประสบการณ์ที่ขนลุกแล้วมีประสบการณ์ที่แบบบ้าแบบหลุดโลกที่สุดอย่างนี้มีไหม
ตลก
ประสบการณ์ที่บ้าจริงๆมีเยอะเหมือนกันครับทั้งที่เล่าได้และเล่าไม่ได้
รู้ทางน่าจะมีเหมือนกันเนาะ เอาเล่าได้เล่าได้
อันนี้ขออันที่เล่าได้คือ
ไม่แต่พูดอย่างนี้คืออยากรู้ <laughs> อยากรู้อันที่เราไม่ได้
อยากรู้เลยใช่ไหม หลังไมค์แล้วกันนะพี่นะ
ไม่ดูเป็นคนเต็มที่กับชีวิตแล้วว่าเขาน่าจะมีเรื่องราวเยอะๆนะ
มีเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นตอนอยู่อเมริกาครับไปเล่นสกี
เออเออ
ด้วยความที่เชื่อมั่นมากว่าตัวเองเล่นเก่งแล้ว
อ่า
ทั้งที่ก็เล่นไปแค่อาทิตย์เดียว
เขาจะมีระดับเส้นใช่ไหมเขียวฟ้าแดงดำกระต่ายน้อย beginner
ใช่มันจะมี Bunny Hill Bunny Hill ก็เป็น beginner แบบ ด้วยความที่โอ้โห
เบาๆเบา
พอเล่น bunny เสร็จไปลองเล่นแบบ medium ดู
ๆเออ
medium ก็เฮ้ยเราก็ใช้ได้อยู่นะ
ใช้ได้มันมีหลุมบ้างเล็ก
เออ
เราก็
น้อยเออมีหลุม
ขาเราก็เป็นตัว A เรียบร้อยไม่ตก
อ่ะขึ้นไปอีก
อาทิตย์ต่อไปเอาเลยขอ expert hill
โอ้โหคุณ
เออ
ไปอยู่กับ
ลงไม่ได้หรอกนะ
จะถึงยอดเขาแล้วนะ
แล้วไปร่วมกับคนที่เขาเล่นสกีกันมาเป็นปี
แล้วเขาอย่างงี้ไง
เหมือนเป็นอาชีพอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ครับมีกลุ่มเพื่อนอยู่แบบเพื่อนแบบเหมือนเป็นแบบ
เล่นได้เก่งแล้ว
เล่นเก่งแล้วเป็นชมรมสกีของที่
โปรแล้ว
high school อะไรเงี้ยแล้วก็ไปเล่นเราก็แบบเฮ้ยไปด้วย
เออร่วมแก๊งร่วมแก๊งเป็น
เก่าไงปรากฏ
เพื่อนบอก are you sure
ไงฮะ เออ
เออ
เราก็บอกชัวร์ดิ
ปรากฏ
ขึ้นไปโหแบบมันอย่างนี้เลยครับมันแบบลงมาอย่างเงี้ย
เกือบ 90 องศาเลยใช่
คือเรา
ใช่
คือมัน 90ไม่พอมันยังมีหลุมเขาเรียกมันเป็นเหมือนหิมะเป็นนูนๆเนินๆด้วย
ไหม
คือมันน่ากลัวมากคือตอนนั้นคิดว่า
ใช่ไหม
ชีวิตจะสิ้นละ คือ
<laughs> คุณก็เฟี้ยวอะเนาะ
พอไปนิดนึง
เออ
ไม่ครับคือไปได้นิดเดียวครับแล้วมันล้ม
แล้วมันก็ล้มต้องล้มต่อเนื่องคือต้องเล่าให้คนดูฟังด้วยเพราะว่าอาจจะมีหลายคนที่ไม่เคยเล่นสกีว่าข้างบนเนี่ยในภูเขาเนี่ยนะคะขึ้น
แล้วก็ มันไม่ได้ละคือมันแล้วมัน
อืม
ไปแล้วเนี่ยมันไม่มีทางอื่นที่จะลงได้นอกจากคุณจะต้องไถลงมาเท่านั้น
ใช่
อืมไม่มีบันไดเดินลงมาเหรอสมมติไปขึ้นแล้ว
เท่านั้น ไม่มีค่ะ
มันมีการ
ถอดใจอย่างเงี้ย
แบบกระดกอะไรสักอย่างด้วย
<laughs> ใช่
แล้วก็คือเราไปได้นิดเดียวครับไปได้แบบประมาณ3
เออ
วิอะแล้วมันไม่ไหวจริงอะ
แล้วก็
แล้วทำไงอ่ะ
ก็เลยต้องถอด
กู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 
แล้วลงเราเดิน
สกี ถอดแล้วเดินลงเลยนานมากแบบ
อ๋อ
แล้วคุณต้องนึกภาพนะคะว่า
โหแบบหลายชั่วโมงแล้วหนาวเหน็บแบบโอย
หนาวไม่เท่าไหร่ไอ้ตัวไม้สกีเนี่ย
หนักมาก
หนักมากต้องแบกไปด้วย
เออ แต่ก็ยังดีนะดีกว่าแบบ
แบกอยู่ แล้ว รองเท้าก็หนัก
กลิ้งลงมา
ไม่ใช่แต่คุณหรอกคะที่เคยติด
เหมือนกันใช่ไหมครับ
ติดตรงนั้นเหมือนกัน
เห็นไหมทุกคนจะมี
ใช่ด้วย
เข้าใจ
ประสบการณ์อะเนาะ
ความที่เราคิดว่าเราเก่งแล้วไง
เออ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 
นะก็ต้องระวังกันนะในเรื่องของการไปเล่นอะไรก็ตามที่ adventure
นะ ใช่นะครับ
ใช่ครับ
นะคะ มาถึงอีกหนึ่งเรื่องค่ะนะคะนอกจากประสบการณ์แล้วเราก็จะมาดูกันนะคะว่า ความไลท์เนี่ยนะคะของหนุ่มต้นเนี่ยมีอะไรบ้างในช่วงไขความไลท์ค่ะ
อืม ใช่เป็นธรรมเนียมของรายการเราฮะ
ครับ
ค่ะ
อ่ะมาเปิดป้ายอันแรกครับคนที่ไลค์นี่
อ่า
อ้าวแคทนิส
เอ้ยชอบ
นี่
Katniss
มาก
ตอนนี้กำลังอินมากครับ
เป็นยังไงฮะ
เออ
ใน Hunger Games
ทำไมถึงชอบเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์
คือชอบเขาคือต้องบอกว่าตอน Hunger Games แรกเนี่ยเราก็ดูเราก็ชอบแล้วแต่ก็ยังเฉยๆอยู่ยังไม่ได้อะไรไปชอบอีกเรื่องหนึ่งตอนเขาเล่นไอ้
อ่า
Silver Line
อาซิเวอร์ไลน์ใช่ไหมคนมีโรคจิตนิดนึง
ใช่ใช่แบบเก่งมากอ่ะ
เรื่องนี้ที่เขาคว้าออสการ์
ที่เขาได้ออสการ์จากเรื่องนี้อืม
ใช่ใช่ที่เขาได้ออสการ์จากเรื่องนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ย acting ดีมากแล้วเราชอบตอนที่เขาเพี้ยนๆแล้วเขาพูด dialogue ยาวๆออกมาแบบปุ๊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 บแล้วเหมือนคนแบบ เสียจริตเสียอาการจริงๆแล้วก็เฮ้ยแบบ
อืม
acting เก่งจริงๆใช่เก่งมากแล้วก็ชอบที่เขาสะดุดด้วยตอนที่เขารับรางวัลที่เขาลื่นอ่ะ
มันใช่ใช่ไหม เออ
ที่เขาลื่นแล้วเขาก็ โอเค
ก็ตื่นเต้นนะ
คือก็ตื่นเต้น
ดู
เนาะ
มาก
เขาดู
ธรรมชาติ
สัมผัสได้ครับดูไม่ได้เป็นคน
อ่า
อืม
ที่แบบโหต้องแบบ
ซูเปอร์สตาร์
สวยอะไรตลอดเวลาคืออันนี้มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์จริงๆที่มันมีหลุดมีลื่นล้มมีอะไรแล้วก็เราไงก็เป็นคนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนที่เราลืมเนื้อตอนนี้
ใช่ โอ้แรงแรง
พยายามโยงว่าตัวเอง
โยงเลยโยงเลยแต่ว่าชอบเขาครับชอบแล้วก็
ชอบนี่ภาคที่สองดูยังครับ
ดูแล้วครับไม่พลาดนี่ว่าจะหาหนังสือไปอ่านด้วย
เป็น
เออ
โอ้โหสนุกสนานนะเพราะว่าภาคสองจบแบบปวดใจมากฮะอ่ะนี่
อืม
แฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์
ทำไมอ่ะ
เป็นหนังสือเรื่องแรกที่อ่านครับ
อ่า
ปกติถ้าไม่นับหนังสือเรียนไม่อ่านหนังสือเลย
อ่านตั้งแต่แบบภาคแรกเลยป่ะครับ
ภาคแรกเลยครับแล้วเป็นฉบับแรกที่ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนชื่อตัวละครด้วย
อ่าฮะ อ่านภาษาอังกฤษใช่ไหม
โอ้โห
อ่านภาษาไทย
อ่านตอนแรกอ่านภาษาไทยครับหลังๆ
อ่าฮะอ่านภาษาไทย
ครับ
อ่านภาษาอังกฤษ
อืม
คือแฮร์รี่พอตเตอร์เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงชื่อเพื่อให้มันเป็นสากลทั่วกันที่แบบ
อ่าอ่า
แต่เราอ่านตั้งแต่แบบยังไม่เปลี่ยนชื่อเลยอ่ะเราเล่มแบบตั้งแต่เล่มแรกแบบโหแบบ
อ่านดั้งเดิมจริงอ่ะ
เหลืองมาก
อีกนิดนึงจะเป็นต้นฉบับของคนเขียนแล้วอ่ะ
หน้ากระดาษหน้ากระดาษมันเหลืองมากครับอะไรเงี้ยเป็น
เออ
อืม
ของที่รักมากคือ
ที่รักมากก็
ครับ
เราซื้อทุกเล่ม
คือมีครบเป็นคอลเลกชันละตอนนี้
ใช่ครับ
นะ
นะคะก็น่าจะมีใครหลายๆคนนะที่เป็นแฟนคลับของแฮร์รี่พอตเตอร์เหมือนกัน
เล่ม
นะ
ครับ
อีกหนึ่งเรื่องค่ะที่ต้องมาไขความไร้คือเรื่องที่ love
เรื่องที่ love ครับเป็นเรื่องอะไรเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนอันนี้หรือเปล่าที่ได้ไปเล่นสกีอันนี้
เออของ
ใช่ครับอันนี้แหละครับ
ฮะ
ตอนนั้นเป็นของที่ไหนคะนักเรียน
ที่ FS อเมริกาครับ
อ้าว The AFS เหมือนกัน
อ่
อ่ะจริงเหรอรุ่นอะไรครับ
อ้าว
า
40ค่ะ
เห็นไหมล่ะ
อ๋อเรา46
รวมรุ่นละ
เอ้ยมันคือรุ่นนั้นหรือเปล่าเออใช่ 40 ใช่ใช่ใช่
<laughs> ใช่ใช่ปัจจุบันนี้มัน50กว่าแล้วพี่
เอาเหรอ
ขั้นตอนเป็นไงฮะ
จริง
ไปไหนอ่ะ
กว่าจะได้เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน
ๆขั้นตอนไปไอดาโฮครับ
ไปไอดาโฮ
พี่ไปอเมริกาเหมือนกันใช่ไหมครับ
ไปฝรั่งเศสค่ะ
อ๋อ
อืม
อ่ะตกลงสัมภาษณ์เราแล้ว เอาถามของคุณถามของคุณคุณ
อ่ะ
ขั้นตอนใช่ไหมครับขั้นตอนไม่มีอะไรมากก็คือสมัครแล้วก็มีการสอบข้อเขียน
ต้น อืม
อืม
แล้วก็ไป
ข้อเขียนเสร็จสอบสัมภาษณ์
อยู่1 ปี
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องที่ตลกมากเลยคือเราเลือกไปญี่ปุ่น
อ้าวแล้วทำไมไม่ไปญี่ปุ่นอ่ะ
เอ้า
ใช่คือญี่ปุ่นโหการแข่งขันสูงมากคือเขาเลือกไป3 คนครับ
อ๋อ
อ่า
ซึ่งก็ถ้าได้ก็ช็อกไปแหละไม่รู้อะไรเกี่ยวกับญี่ปุ่นเลย
อ่า
ภาษาก็พูดไม่เป็นอะไรก็พูดไม่เป็นแต่ด้วยความอยากเฉยๆไงอยากจะไปลองดูอะไรเงี้ย
อ่า สัมผัสอาจจะชอบได้เป็นญี่ปุ่น
นะหาประสบการณ์ต่างประเทศเนาะ
แล้วมนุษย์ที่ได้นะ
ค่ะ
โหญี่ปุ่นเรียนกันมาแบบเรามีความรู้เราก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไมเราไม่ได้
เออเออ
คือเป็นโนบิตะเลยล่ะคนที่ได้อะว่างั้น
ใช่ใช่ปรากฏแล้วอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศสำรอง
ค่ะ
คือมันก็จะมีสำรองครับเอก็จะมีแบบประเทศสำรองที่เราได้ใช่
หนึ่งสองสาม
อืม
มีฝรั่งเศสมีอะไรเยอะเราก็เลยเลือกไปอเมริกาแล้วกันเป็นที่ที่
อืม อ่า แล้วก็ได้ไปแล้วได้อะไรเยอะมาจากการที่เป็นนักเรียนแลก
น่าจะ
ใช่
เปลี่ยน
ได้เยอะเป็นเรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดในชีวิตอีกประสบการณ์หนึ่งถ้าไม่นับ
ปีหนึ่งเป็นไงฮะ
อืม
AF เลยครับ
เนาะนะฮะอืม
ค่ะจริงจริงของนักเรียนแลกเปลี่ยนหลายๆคน
คือมันได้อะไรเยอะมันทำให้เราเป็นคน กล้าคิดกล้าพูดกล้าทำอะไรหลายๆอย่างแล้วก็
อืม
คือการไปอยู่นู่นคนเดียวโดยไม่มีพ่อแม่เนี่ยโหแบบยากลำบากมาก
อืมก็ต้อง
อืม
ถึงแม้จะมี host family แต่มันก็ไม่เหมือนกันเนาะ
ไม่เหมือนกันก็ต้องแบบ
มันก็ไม่เหมือนพ่อแม่เรา
เหมือนกับดูแลตัวเองด้วยนะคะเราก็ต้องพยายามทำตัวเองให้เป็นที่รักของคน
เนาะ เหมือนทำขึ้นอ่ะเนาะในระยะเวลาปีเดียวอ่ะเนาะ
อ่าค่ะ
นะฮะผ่านไปเรียบร้อยหลายเรื่องที่เขาไลน์นะฮะ
แต่สนุกครับ
ค่ะ
พูดถึงเพลงดีกว่าซิงเกิลล่าสุด
ครับ
โดยไม่มีเธอเป็นไงบ้างครับเพลงนี้
ครับ โดยไม่มีเธอก็เป็นซิงเกิลที่4แล้วครับแล้วก็
ครับ
อืม
เป็นโหตอนนี้ feedback ดีมาก
ติดชาร์ตหลายที่นะ
ต้องบอกเลยติดชาร์ตเยอะมากแล้วก็เป็น MV 2 ล้านแล้วใกล้2 ล้านแล้วใกล้จะเกือบ 3 ล้าน
คุณก็ดูนักแสดงสิเห็นไหมล่ะโอ้
หืม
พรีเมียมมาก
น่าดูน่าติดตาม
พรีเมียมทั้งนั้นแต่การถ่ายทอดบทเพลงเขาก็พอๆกับ
พรีเมียมคือ
acting ของนักแสดงคือแบบเป็นการดึงออกมาได้ชัดเจนมากนะคะ
นะ ครับ
เพลงนี้เนี่ยก็
เรื่องราวเป็นไงฮะ MV
เรื่องราวเป็นเรื่องของเป็นการให้กำลังใจคนครับคือโดยไม่มีเธอเนี่ยคือหลายคนฟังแล้วอาจจะคิดว่าโหมันเศร้ามากหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เศร้าครับแต่ว่าคือมันเป็นความตั้งใจของเราตั้งแต่แรกเลยที่บอกพี่โปรดิวเซอร์ไว้เลยว่าอยากทำเพลงอกหัก
ครับ
อืม
แต่ว่าขออกหักแบบเท่ๆหน่อยอกหักแบบไม่ฟูมฟายมาก
อืม
อ่า
อะไรเงี้ยมันจะ
เขาแบบ
ไม่ดีฟมากอย่างนี้ใช่ไหม
ได้ตรงกับ character เราหน่อยอะไรเงี้ยครับ
โอ้แบบ keep cool
คิด cool หน่อยแบบโอเค
keep cool
เพราะฉะนั้นเพลงนี้เนี่ยมันก็จะบอกว่าถึงแม้ชีวิตเราจะยังลืมคนคนนี้ไม่ได้แต่ว่าก็ต้องดำเนินต่อไปโดยที่ไม่มีเธอ
เออ อืม
นี
โดยไม่มีคนคนนี้อะไรเงี้
อืม
่เป็น
ย
นี่
ไงล่ะพูดเราก็อยากฟัง
ดี อยากฟังแต่ว่าไม่ลืมเนื้อตัวเองแล้วใช่ไหมวันเนี้ย
ไม่ลืมฮะไวเล
โอ้ย ลืมนี่
<laughs> เพราะว่า
สเช็ค
ตกงานแล้วครับ
ทีมงานเช็คไวเลสดังแล้วนะ
เราเช็คเรียบร้อยแล้วว่า
เช็คแล้ว
ครับ
ไปเลย
โอ้รู้แก้วเลยอันนี้
อ่า
อ้างไม่ได้แล้ว
sample หน่อยนะ
sample นิดนึงอ่ะ
ได้เลยครับท่อนฮุกแล้วกันเนาะสั้นๆโอ
ครับ
ค่ะ
เค
ปล่อยให้น้ำตา ลบทุกความทรงจำลบทุกคำที่เธอได้ฝากไว้แม้จะนานสักเท่าไรจะลบเลือนเธอให้ได้สักวัน Hey ปล่อยให้ชีวิตนั้นดำเนินต่อไปแม้ว่ามันจะทรมานเท่าไรฉันจะแข็งแกร่งลุกขึ้นยืนด้วยตัวฉันเองโดยไม่มีเธอ
นี่เห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าหลับตาคุณเหมือนแบบ คุณดำเลยอ่ะ
ใช่
ลักษณะแบบการเอื้อนอะไรเงี้ย
ตื่นมาก็คนดำครับพี่
ก็ดำเลย
ใช่เลยนะฮะ
ก็ยังดำอยู่
เนี่ยเราชอบแฟนคลับเขาเนื่องจากว่าต้องใช้ความสงบในสตูดิโอแฟนคลับเขาตบมือ
เจ๋ง
ตบแบบไม่มีเสียงอะ
เอาใจเสียงเอาใจเสียง
แฟนคลับก็ keep cool ไง keep cool keep cool เหมือนกัน
นะฮะ คือลักษณะการร้องก็เป็นสไตล์ที่ต้นชอบถนัดอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
ฮะ
ค่ะนะคะก็อย่างที่บอกว่าอยากทำเพลงแนวอกหักใช่ไหมเมื่อกี้ก็คือเพลงโดยไม่มีเธอ
ใช่ ครับ
เห็นบอกว่าเร็วๆนี้ก็จะมีอีกหนึ่งเพลงที่อกหักอีกแล้วออกมา
ออกต่อจากโดยไม่มีเธอใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคือใน MV เนี่ยจะเป็น music series ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเพลงนี้เนี่ยก็จะทิ้งท้ายไว้เหมือนเป็นต้นๆของอีกเพลงหนึ่งต่อ
ทิ้ง
ค่ะ
มา
ปมไว้หน่อยครับเพ
ทิ้งปมไว้หน่อยคือมันเป็นเรื่องรักสามเศร้าครับ
นั่น ค่ะนั่นก็คือเพลง
ลงต่อไปที่จะออกมาเพลง
เพลงคนไม่สำคัญครับ
คนไม่สำ
เล่าให้ฟังหน่อยนะนิดนึง
เนื้อหาใช่ไหมครับเนื้อหาก็จะเป็นพูดถึงเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่ กำกวม ที่แบบเอ๊ะตกลงเราคบกันหรือเปล่า
อืม อ่าอ่า
เหมือนในเนื้อเพลงเนี่ยบอกฉันทีว่าเราคบกันใช่ไหมอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ครับ
มันก็ถ้าอิงตามในเรื่องของ MV ก็ คือภาคแรกเนี่ยเหมือนแบบ
ค่ะ
เหมือนนางเอกจะกลับไปคบกับแฟนเก่า
อืม
นี่เล่าย่อๆเลยนะแล้วก็แฟนใหม่ก็เดินมาถามว่าแบบคุณยังรักเขาอยู่ใช่ไหมอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเพลงใหม่เนี่ยก็จะเป็นมุมมองของแฟนคนปัจจุบันว่าเอ้ยตกลงเราคบกันหรือเปล่าตกลง
อืม เราสำคัญไหมอย่างนี
เราสำคัญไหมทำไมดูเหมือนแบบอยากจะกลับไปหาคน
้
เออเหมือนพยายาม
เก่าอะไรเงี้ย
ก็คือบทสรุปของสามเศร้านี้ก็จะจบในเพลงนี้
จะเล่าทุกมุมมองของทุกคน
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะติดตามกันเลยเมื่อกี้เห็น9ธันวาคมใช่ไหมฮะที่จะ
อืมก็ต้องติดตาม
ใช่ครับเพลงคนไม่สำคัญ
ได้ชมกันนะ
อ่า
นะครับ9 ธันวาคม
ใช่แล้วเมื่อกี้บอกให้เราดาวน์โหลดเพลงด้วย
ครับ
บอกหน่อยสิช่องทางการดาวน์โหลด
เออ ต้องรีบบอกเบอร์ค่ะ
อ่ะ
ก็ truemusic.com ครับอัน
ฝากเลยฮะ
ค่ะ
นี้เป็นที่ที่ สากลมากสำหรับ AF ก็คือจะมีทุกเพลงเลยแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ของต้นมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือทาง iTunes ครับก็เข้าไปโดนโหลดกัน
iTunes
อืม
ได้
Store นะ
ค่ะ
ใช่
เข้าไปโหลดกันได้นะครับ
ไปดูกันได้ ง่ายๆเลยนะคะ
ช่องทางการติดต่ออื่นๆล่ะแฟนคลับอยากจะเข้าไปดูรูปไลฟ์สไตล์ต่างๆมีไหมฮะ
ค่ะ
มีเลยครับ Social Network ครับทั้ง Twitter ทั้ง
อินสตาแกรม ครับ
Instagram ครับก็ลอง search เข้าไปเลยครับ TONAF8 ครับ
จึ้งๆที่ขึ้นอยู่เนี่ยนะคะ
ใช้ชื่อเดียวกันทุกอันหมดเลยใช่ไหมฮะ
ทาดา ใช่ครับชื่อเดียวกันเลยครับ
นั่นคืออะไร TON อ๋อต้น
นี่ต้น AF8
อ๋อ AF8
ใช
นะครับอ่ะ
่
โอเค
ตามเข้าไปดูไป follow เนาะ
ไป follow กันนะคะ
กันได้นะครับ
ค่ะเอาล่ะวันนี้ก็ถือว่าครบถ้วนนะคะกับเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นของเรื่องไลฟ์ใช่ไหมเรื่องประสบการณ์ทุกอย่างวันนี้เราได้รู้จักต้นมากขึ้นขอบคุณมากๆเลยนะคะ
นะ
ขอบคุณเช่นกัน
ต้น
ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอให้โชค
ครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณ
ดีกับซิงเกิลใหม่นะ
นะ
ครับ
จะติดตามต้องรีบดาวน์โหลดอ่ะ
ครับผม ย้ำหัวข้อ SMS ของเราหน่อยนะครับวันนี้ว่าคุณอยากเรียนเป็นแฟนใครมากที่สุดนะครับส่งมาแชร์กับเราได้นะครับ4642466นะครับมีเสื้อยืดจาก Green Channel รอคุณอยู่นะครับ
ค่ะตอนนี้พักก่อนสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาเจอกันกับสิ่งดีๆที่เราจะมอบให้ค่ะ